มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหมอปลา มือปราบสัมภเวสี หรือจิรพันธ์เพชรขาว ที่จังหวัดเพชรบุรี เป็นสถานที่ช่วยเหลือ ดูแลรักษาผู้ป่วยที่ไร้ที่พึ่ง เข้าไปอยู่โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย มีผู้ป่วยที่เข้าไปรักษาตัวที่บ้านกว่า 200 คน ไม่เคยคิดจะเปิดรับบริจาคเพื่อนำมาช่วยเหลือ เงินส่วนใหญ่เป็นเงินของน้ำฟ้าภรรยา น้ำฟ้าขายที่ดินไป3แปลงแล้ว เป็นเงิน 40 ล้านบาท สำหรับจิรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลามือปราบสัมภเวสี เป็นผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ นักแสดง นักเขียน อินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ ค้าขาย เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์และความเชื่อ มักช่วยเหลือให้คำปรึกษาทางด้านไสยศาสตร์ โดยไม่เรียกค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ล่าสุดหมอปลามือปราบสัมภเวสีได้มาออกรายการแฉเล่าถึงเรื่องราวของวัดพระบาทน้ำพุที่ตนนั้นพยายามบอกใบ้กับสังคมมานานแล้วแต่กลับไม่มีใครสนใจพิธีกรของรายการมดดำคชาภาตันเจริญเผยว่าเรื่องวัดนี้หมอปลาเล่าให้มดดำฟังตลอดในรายการเวลามาออกก็พูดบ่อยๆฉันก็บอกปลาพูดไปเรื่อยทุกคนรายล้อมฉันไม่เคยไม่มีใครไม่ทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุตอนนั้นปลาไม่เอ่ยชื่อเพราะกลัวโดนหมายศาล ทางด้านหมอปลาเปิดเผยเงินหมุนเวียนในวัดพระบาทน้ำพุสูงถึงหมื่นล้านบาท โดยเผยว่าผมพูดเรื่องพระมานานมากแล้ว ถามว่าผมรู้ได้ยังไง ผมลงพื้นที่ช่วยเหลือคนเยอะ มีผู้ป่วยที่เป็นเอดส์เคยให้เราติดต่อวัดนี้ให้ โทรไปเขาก็ไม่รับ เขาบอกไม่สะดวก หลวงพ่อมุสา วัดพระบาทน้ำพุตอนนี้เป็นตัวอย่างของวัดให้คนได้ตาสว่างได้ว่า วัดพระบาทน้ำพุเป็นวัดที่ถมแล้วไม่เต็ม ทำบุญเท่าไหร่ก็ไม่จบ ไม่เคยพอต่อให้จะมีคนถวายเงินไปเป็นพันล้าน พรุ่งนี้หลวงพ่อก็จะบอกว่าวัดจะปิดแล้ว เพราะดูแลคนป่วย ค่าใช้จ่ายเยอะ ก็ไม่เห็นปิดสักที เท่าที่ได้ข่าวมา วัดนี้มีเงินหมุนเวียนเป็นหมื่นล้าน แค่วิหารที่เขากำลังจะสร้าง เขาก็ตั้งงบไว้ 5,000 ล้านบาท เรื่องพระจริงๆ มันมีมานานมาก แต่ด้วยอำนาจเงินทำให้เรื่องมันเงียบลง สามารถปิดปากได้ทุกอย่าง พอเราไปร้องเรียนตามที่ต่างๆ พระพวกนี้ก็เอาเงินใส่ซองให้พวกผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้น พี่มดดำไปบอกพ่อพี่ด้วยนะ ยุบมันให้หมดสำนักพุทธ มีไว้ทำไม เปลืองภาษีประชาชน วันๆไม่เห็นทำอะไรเลย จะมีหาพระแสงอะไรวัดพระบาทน้ำพุ เรื่องราวมันเป็นมากกว่าที่เราเห็นในข่าว ผู้สื่อข่าว คนในพื้นที่ลพบุรีรู้ แต่เขาพูดไม่ได้ งานนี้ผมบอกเลยว่าผลประโยชน์มันไม่ลงตัว มันก็เลยเกิดการแฉกันเอง หลวงพ่อกับหมอบีชะล่าใจ ยุคนี้ต่อให้เงียบแค่ไหน แต่โซเชียลเก็บหลักฐานไว้หมด สุดท้ายมันก็ปิดไม่มิด วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบรรยากาศบ้านของหมอปลากันค่ะ บ้านของหมอปลาเป็นบ้านพักบนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ในพื้นที่อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี หมอปลาได้ใช้เป็นสถานที่ช่วยเหลือ ดูแลรักษาผู้ป่วยที่ไร้ที่พึ่ง ให้เข้าไปอยู่โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย หน้าบ้านเป็นร้านกาแฟของน้ำฟ้าภรรยาที่ตั้งเปิดร้านมายังไม่เคยได้เงินเลย เพราะเป็นร้านกาแฟที่เปิดเอาไว้รับแขกให้คนไปทานฟรี อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างกันจอมพลังพร้อมกับภรรยามิวลลิตาก็เคยไปเยี่ยมชมบ้านหมอปลาแล้วและพาผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือไปอยู่ที่บ้านหมอปลาด้วยอีกทั้งหมอปลากับน้ำฟ้าภรรยายังรับดูแลน้องกอหญ้าซึ่งในขณะนั้นอายุเพียง 8 เดือนมาเป็นลูกบุญธรรมจากกรณีสาวเมียนมาถูกเมียเก่าของสามีบุกสาดน้ำกรดจนหน้าเละเสียโฉมและน้องกอหญ้าอายุ 8 เดือนในตอนนั้นต้องตาบอดทรมานเหมือนตกนรกทั้งเป็นจนกันจอมพลังเข้าไปช่วยเหลือหมอปลากับน้ำฟ้าภรรยาจึงได้รับน้องกอหญ้ามาเลี้ยงดูที่บ้านซึ่งน้องเป็นเด็กที่น่าสงสารและทรมานเป็นอย่างมากโดยหมอปลาและภรรยาต้องดูแลน้องตลอด 24 ชั่วโมงเนื่องจากตาบอดและถูกเจาะคอไม่สามารถคลานเหมือนเด็กคนอื่นๆได้ต้องนอนหงายเพราะต้องหายใจทางคอและให้อาหารทางสายเท่านั้นแต่ละวันดูแลน้องยากมากถามว่าเป็นภาระหรือไม่ต้องบอกว่าถึงจะเป็นภาระก็เป็นภาระที่มีความสุขที่สุดที่ได้เลี้ยงดูกอหญ้าหมอปลายอมรับว่าตนรักกอหญ้าตนรักเหมือนลูกและจะดูแลจนวันตาย หมอปลาเล่าถึงจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตนมารักษาคนป่วยเพราะครั้งหนึ่งตนเองเคยเจ็บป่วยมาก่อนและหาโรคไม่เจอในทางไสยศาสตร์ก็ช่วยไม่ได้จากนั้นได้ค้นพบอะไรในตัวเองบางอย่างจึงเริ่มช่วยเหลือคนที่เจอแบบเดียวกันเรื่อยมาซึ่งปัจจุบันมีผู้ป่วยที่เข้ามารักษาตัวที่บ้านกว่า 200 คนแต่ละคนมีอาการป่วยแตกต่างกันไปหลายคนไม่มีที่พึ่งหลายคนหมดทางเยียวยารักษาถูกญาติพี่น้องนำมาทิ้งเอาไว้แต่ตนเองก็ยินดีรับเข้ามาดูแลรักษาหมดโดยไม่ได้เลือกว่าเป็นใครขอเพียงแค่เป็นคนดีโดยเผยว่าคือถ้าคนไหนมันแย่มากเราก็ยินดีที่จะให้ที่พักที่นี่บางคนไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีที่อยู่เราก็ให้มาพักที่นี่จนกว่าจะหายจนกว่าจะทำงานได้ปกติไปใช้ชีวิตเหมือนคนปกติไงคือเราไม่เลือกเลยนะบางคนไม่มีที่อยู่เราก็ให้อยู่เราก็ไม่เคยเลือกปฏิบัติว่าเคสนั้นจะต้องเป็นคนจนคนรวยขอให้เขามีสามัญสำนึกของการเป็นคนดีพอจากคนชั่วถ้าสำนึกแล้วว่าเป็นคนดีเราก็ช่วย รอบๆบ้านแบ่งเป็นหลายส่วนมีส่วนของที่นอนโรงครัวภายในบ้านมีคนป่วยด้วยโรคต่างๆตั้งแต่อาการหนักสุดจนเดินไม่ได้บางคนก็มีอาการคล้ายคนป่วยทางจิตเดินไปมาส่งเสียงโวยวายหลายคนที่ได้พูดคุยด้วยก็ยอมรับว่าไม่มีเงินไปรักษาตัวเมื่อรู้ว่ามาหาหมอปลาจะไม่ถูกทอดทิ้งจึงเดินทางมา นอกจากนี้หมอปลายังเล่าว่าตนไม่เคยคิดจะเปิดรับบริจาคเงินเพื่อนำมาช่วยเหลือ โดยเงินส่วนใหญ่ที่นำมาช่วยในการดูแลก็เป็นเงินของน้ำฟ้าภรรยา ที่ผ่านมามีหลายคนอยากให้เปิดรับบริจาคแต่ก็ไม่ทำ ส่วนการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือในแต่ละครั้งทั้งที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าวก็ไม่เคยเรียกรับเงิน ซึ่งผู้ที่อยากช่วยเหลือหากนำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับคนป่วยก็จะรับไว้ ก่อนหน้านี้หมอปลายังเคยเปิดบ้านให้รายการตีท้ายครัวไปชมมาด้วย โดยหมอปลามีการพาไปชมบริเวณต่างๆรอบๆบ้าน ทั้งร้านกาแฟที่เอาไว้รับแขก อาคารของผู้ป่วย หรือบางคนที่ไม่มีที่จะไปก็มาอาศัยอยู่ที่นี่ เป็นอาคารเดียวแต่มี2ชั้น คนที่ป่วยหนักหรือผู้หญิงต้องอยู่ข้างล่าง ส่วนด้านบนเป็นของผู้ชาย มีคนหมุนเวียนตลอด หมอปลาช่วยคนมามากกว่า 20 ปี แต่อาคารหลังนี้เพิ่งมาสร้างภายหลัง เพราะเมื่อก่อนอยู่ที่บ้านหลังเก่ามีโรงอาหารหรือโรงทาน ซึ่งจะเลี้ยงข้าววันละ2มื้อ คือเช้ากับเย็น ส่วนมื้อกลางวัน ถ้าคนที่ไม่มีเงินก็จะเลี้ยง ส่วนคนที่มีก็หากินเองได้ เพราะเคยเลี้ยงมื้อกลางวันแล้ว มีคนกินทิ้งกินขว้าง เสียหายเยอะ อีกทั้งวันหวยออกก็ไม่เลี้ยง อยากสอนให้คนรู้จักความเสียดาย เอาเงินไปซื้อหวย ไปซื้อข้าวกินกันบ้างหมอปลาเปิดใจกว่า 20 ปีที่ดูแลคนป่วยมา ตอนนี้มีคนอยู่ประมาณ 200 คน ยังไม่รวมกับคนที่เวียนมารักษาแล้วกลับ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้สูง เพราะตนไม่มีคอนเทนต์ในการเปิดรับบริจาค เพราะถ้าทำแล้วไปเบียดเบียนชาวบ้าน ไปเปิดบัญชีรับบริจาคตนไม่ทำ เมื่อถูกถามว่าทุกวันนี้เป็นหมอผีหรือหมอรักษาคน หมอปลาตอบว่าแล้วแต่คนจะเรียก คนที่มาหาหมอปลาต้องไปรักษาในโรงพยาบาลทุกคน แต่ถ้าคิดว่าสิ่งที่ผู้ป่วยรักษามันไม่ดีหรือไม่สบายใจ หมอปลาก็ยินดีให้คำปรึกษา หมอปลายังมีภรรยาสุดที่รักอย่างน้ำฟ้าที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอมาน้ำฟ้าขายที่ดินที่เชียงใหม่ไป3แปลง รวมเป็นเงิน 40 ล้านบาทแล้ว ภายในระยะเวลา 7 ปี ส่วนเหตุผลที่เอาทรัพย์สินของตนเองมาช่วยคน เพราะหมอปลาบอกว่าของที่มีอยู่ตายไปก็เอาไปไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้หมอปลารวยบุญ หมดหนี้แล้ว ให้ช่วยคนโดยที่ไม่ต้องหวังแม้แต่คำขอบคุณ บุญคือความดี ไม่มีใครเห็นก็เป็นบุญ มีการช่วยเหลือหลายๆครั้งของหมอปลาที่กลายเป็นข่าวโด่งดัง แล้วก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและวิพากษ์วิจารณ์ อย่างการเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่เข้ารับบำบัดยาเสพติดที่วัดแห่งหนึ่งที่อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี หลังรับการร้องขอจากสื่อมวลชนให้ช่วยลงไปตรวจสอบ เนื่องจากพบว่าไม่เป็นไปตามมาตรฐาน รวมถึงยังมีพฤติกรรมเข้าข่ายความผิดค้ามนุษย์ เรียกรับเงินผลประโยชน์ กักขังทรมานทำร้ายทุบตี ไม่ต่างจากขุมนรก แต่สุดท้ายกลับถูกดำเนินคดี ซึ่งยอมรับว่ารู้สึกจุกและท้อแท้ใจ แต่อนาคตนี้ก็จะเดินหน้าช่วยเหลือผู้คนต่อไป โดยเผยว่าก็คือท้องานนี้ถือว่าท้อมากเลย เพราะเราช่วยเหลือคนเบ็ดเสร็จ 300 กว่าชีวิตนะ ที่เอาไปแอบไว้อีก เราสามารถเปิดโปงขบวนการก็เหมือนการค้ามนุษย์ได้ออกมา คือแต่พอเรามาเจอแบบนี้เราจุก เรียกว่าบ้านหมอปลากับน้ำฟ้านั้นกว้างขวางมากจริงๆเอาไว้ช่วยเหลือผู้คนโดยที่ไม่เปิดรับบริจาคเลยอีกทั้งยังมีร้านกาแฟโรงทานให้ได้กินฟรีด้วยท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
คนนี้อดีตสส
ใช่เหรอ
ครับ
เป็นอดีตสสจริงไหม
เป็นสสอยู่ที่ไหนเมื่อก่อน
อุดรปี 2518
อยู่พรรคอะไร
พรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทย
ฮะมีจริงเหรอเป็นสสจริงๆเหรอป๋าเป็นสสจริงนะเนี่ยอ้าวแล้วทำไมมาอยู่ที่เนี่ย
คือเพื่อนเขาเอามาฝากไว้กัน
เพื่อนมาฝากยังไง
เขาอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งวันเพื่อนเลยสงสารลูกเขาไม่เอา
แล้วเพื่อนบอกว่าอะไรทำไมถึงมาฝากอ่ะ
เพื่อนบอกว่าเขาไม่มีที่อยู่เพราะลูกเขาไม่เอา
เฮ้ย
นานๆเพื่อนก็จะมาเยี่ยมกันแค่นี้เป็นปีปีละครั้งสองครั้งไม่เกินเนี้ย
แต่ตอนนี้แกหลงนะแกหลง
ถามได้เลยว่าจะถามที่
ไม่หลงแต่ชื่อแกมันขึ้นจริงๆนะพรรคสยามใหม่รู้จักไหมจ๊ะ
เมื่อก่อนผมอยู่สยามใหม่ไงผมอยู่สังคมนิยมแห่งประเทศไทย ผมลาออก
ลาออก
แล้วก็ตั้งพรรคใหม่เป็นพรรคสยามใหม่กับเปรมนายเติมนายสม3 คน
ไม่แต่แกเป็นช่วงนี้ครับเข้าใจบางทีแกจะคุยรู้เรื่องบางจังหวะแกก็จะแบบ
ผมไม่รู้เรื่อง
คุยไม่รู้เรื่องแต่ถามว่าแกมีข้อมูลตามสมัยเก่าที่แกพูดออกมามันก็ในค้นหามันก็เจออยู่นะ โอ้โหสุดยอดอันนี้คือห้องเดี๋ยวให้แพนให้ดูห้องก่อนห้องที่อยู่ ที่เกตีจะอยู่นะครับ นะ นี่ต้องชื่นชมพี่น้ำฟ้า พี่หมอปลาห้องโอเคไหม โอ้โหอยากกับรีสอร์ทบอกเลยเข้ามาดูนี่ของจริงไม่อยากกับรีสอร์ท แล้วบรรยากาศนี่ นี่ดู ผมบอกเลยนะบรรยากาศนี่เหมือนที่เที่ยวโฮมสเตย์ที่หนึ่งเลยนะ นี่มีฝูงวัว ทุ่งนานี่อยากจะอยู่น่าน
ในครั้งต่อไปแอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้างท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ